สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
เห็นคุณแม่เวนโทรมาเอิงผมก็คิดหลายอยู่ดิ
ค่ะบ่ได้ไป โทรไปหลายมื้อแล้วเลขลาวเข้าอยู่บ่พ่อหลายรวดแล้วหนูบ่ได้ลง
เลข เล่างวดวันศุกร์กันเขา66กับงวดนั้น
อ๋อ
มัน ให้แต่เลขนั่นนะ
หนูเห็นมันหลุดหลายงวดหนูเลยบ่โทรไปเลย
เลขเบิ้ล เนี่ย
ทั้งคลิปหลายไล่เลขไทยลงหลายคลิปจักสิเอาไผลงแหน่แต่มื้อละมื้อ
รั ฐบาลไทยนี่เขาแบบเน้นๆเลยคุณแม่ผมก็ได้หลายอยู่ครับ
ว่า
ที่
คลิปหลายคัก
007
ค่ะ
เลขฝันผมตามเลขฝัน
มันหลายคลิปแหมสิลงแต่ของพ่อคนลาวคนเดียวคนอื่นก็ลงบ่ได้ลงก็ย้านเพิ่นว่าหนูตัดสินใจบ่ได้จักสิลงของไผแหน่มื้อหนึ่งหนูบ่มีเวลาพักผ่อนเลยไล่แต่คลิปลงหนูก็
นี่ ครับ
เลยท้อแหมก็ได้ให้คนอื่นลงนำแหน่จั่งซี้แหมค่ะ เอ้ามื้อนี้สิปล่อยเลขลาวแม่นบ่ค่ะพ่อ
ลง เมียนครับเลขเล่าครับ
เลขลาว มีตัวใดแน่ค่ะเลขวิ่งมีบ่
เลขวิ่งมีนี่สองครับ
วิ่ง
วิ่งสองตัวเดียวครับ
วิ่งสองตัวเดียว จับคู่
20
20
26
26
28
28
23
23 20 26 28 23เน้นตัวได้ค่ะ
เน้น28ครับ
เน้น28
ก็มีกันซีซีน้ำเด้อ
เลขทั้งหมดทั้งมวลในบนล่างกัน44
สามตัวนี่628
628มีหางเดียวมันปะค่ะ
เมียนสามตัวหางเดียวถ้าผู้ใดมักสี่ตัวก็1628ครับ
1628เลขสี่ตัว
สี่ตัวก็ถ้า เอาไปรุ่นเบิ้งเปิดมันคุ้มนะคุณแม่
ค่ะ
มันก็คุ้มถ้าซื้อ5 บาทก็คุ้มเยอะสี่ตัวนี่
แม่นอยู่ค่ะมันเลขสี่ตัวมันเข้ายากแต่ว่าถ้ามันถูกมันก็คุ้ม
ผม รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานี่ ถ้า FC คุณแม่ถ้าผู้ใด ตามเลขความฝันผมก็คือที่มีผู้ใดอยู่ผมได้หลายอยู่ผมได้1,000ครับ
อืม
07 ครับ
07
ครับผมซื้อ007 1,000ผมกลับ100เดียวครับผม
โอ้
มั่นใจแห้งครับ07กับ47
กับ <laughs> บ่รู้มันหลายเห็นมันหลายคลิปเห็นหลาย
ตาม แม่น ตาม
จักไทยจักลาวจักเลขผีจักเลขคนน่ะนะหนูก็เลยให้คนอื่นลงนำแหน่
ผม ผม ผมตามเลขฝันผมก็แพ้มาสองรอบคือกันเลขเล่า
แม่นมันก็เบิดหลาย
ผมก็มา 007 07 407ผมปล่อยทั้งสองคุณแม่นี่ก็ สองมือก่อนเนี่ยเลขเล่าเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ รัฐบาลไทยก็มาได้รัฐบาลไทย เหมือนกัน
ปล่อยเป็นเลขลาวแต่ว่ามันมาออกไทย
ก็ทุ่มเลย แมน ออกได้
สรุปว่ามื้อนี้เป็นแนวทางของพ่อโอ้ยกล้องค่ะล่ม
เป็นแนวทางของ
สรุปว่าแนวทางของ
เล่าครับแต่รัฐบาลไทยนี่ ที่ให้มือก่อนเลขออกวันหนึ่งครับรัฐบาลไทย
ค่ะมันจังบ่งงให้เป็นไทยเป็นไทยลาวเป็นลาวมันจังบ่งง
ให้ทีเดียว แม่นครับ
สรุปว่ามื้อนี้เลขแนวทางของพ่อคนลาวงวดตำลาวพัฒนาตอน สองทุ่มครึ่ง มื้อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 วิ่ง 2 ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้20 26 28 23 กัน 44 เน้น 28 เลข 3 ตัวมี 628 เลข 4 ตัวมี 1628 นนทิยาลงถูกบ่ค่ะพ่อ
ต้องถูกครับ
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
ครับครับ
FC โชคดีแนวทางของพ่อคนลาวนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะพิจารณาเด้อค่ะเลขลาวนะคะเลขเพิ่นก็ ทั้งเลขไทยเลขลาวมาหลายคลิปนนทิยาก็ ใกล้มือมากก็ได้บ่โทรเอาเพราะว่าเห็นเลขลาวบ่เข้าก็เลยงดเพราะว่ามือเลขออกจริงๆเฮาไล่คลิปลงหลายอาจารย์ให้เป็นสะพานบุญให้นะคะสำหรับมื้อนี้เป็นแนวทางของพ่อคนลาว เลขลาวตำลาว เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะลาวพัฒนาวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 วิ่ง 2 รูด 2 ผู้ใดมักวิ่งมักแลน 20 26 28 23 28 กับ 628 เป็นตัวเน้นนะคะ ตัวกัน 44 นะคะ เลข 3 ตัวนะคะ เลข 4 ตัวกัน 1628 นะคะนนทิยากับขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อคนลาวนะคะ